หน่อย
สวัสดีครับผมราชเดช ทีเอ็นมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ต่อยเสร็จกับกับเด็ก
อันนี้มาแทนหรือว่ามวยในรายการ
ใช่
มวยในรายการเหรอ
ครับ
อ๋อเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเอ็นมวยไทย
ก็อยู่ที่เดิม
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็มีพวกเด็กเด็กดอยอย่างที่ก็ช่วยเพื่อนช่วยกันปั้ม
อืม ก็พวกในค่ายอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือ
วันนี้มาเจอแสนวลิตเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยไอ้นี่มาครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่า
วันนี้มาเจอแสนวลิตวางเกมวางแผนไงดี
ก็ แก้เกมมันกันดีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
เชียงรายครับ
อันนั้นเชียงรายอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้าเลยเนาะ วันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
ก็แพ้ครับ
วันนั้นแพ้คะแนนเหรออืมวันนั้นร้อยยี่สิบสองแต่วันนี้เลยมารับเนินร้อยยี่สิบห้า เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
เอ้ยต่อร้อยยี่สิบหกนี้ครับ
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกเลยอืมแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับ ก็พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะเนาะ
ครับ ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ก็สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ร้อยกว่าครับ
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ฝากใจครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้คู่เอกช่องห้านะอ่าขอให้โชคดีก่อนครับ